ส่งส่งนะส่งส่ง <laughs> กูบอกให้ใจมันดึง เตรียมตัวเต็มแรงนะ วัด อืมอืมอืม <laughs> ไม่ เพราะว่ามันต้องดึงไอ้เหี้ย ว้าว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  ค่อยเล่นกับมันก็
ตัวใหญ่หน่อยนี่ ขยันกัน
ใหญ่ดีนะวัดมันตื้อมาก
โอ้
ฮะ โอ้โหอะไรใส่แว่นงี้รู้เลยนะ อืมพนาขึ้นอย่างงี้เลย อืม แสบหูก็เสียงลอกนี่แหละ เห็นตัวแล้วนะ มาแค่นี้เองจากจะติดให้อีกเนาะ แหมชอบตอนถือคันเนาะนะ ถือให้มันวิ่งอ่ะ ดูตัวถ้าตัวจะแม่ก็น่าจะมีไซส์นิดนึง นิดนึงนิดนึงจริงๆด้วย เหี้ย ว่าแล้วมันมันดึงแบบตอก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  ดึงสายมันออกมา อือหือเอ้ยใหญ่เหมือนกันนี่นะ ไอ้ไอ้ตัวที่อ่า ที่ปากแหกก็ประมาณเนี้ยแหละแต่ไม่แต่ไม่ใช่มันนะไม่ใช่มัน ห่างกันคนละโยชน์เลย อืมตัวบักเอฟเลย
อืม อืม